เปิดดวงเส้นลายมือพิธา ทำไมชะตาเล่นตลก นั่งไม่ได้ทั้งที่เก้าอี้นายกอยู่ตรงหน้า วันที่ สอง สิงหาคม สำนักข่าวดังขอให้อาจารย์มงคล เปิดลายมือคุณพิธาว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก อุปสรรคจะยังมีอยู่อีกไหม ทางออกของเรื่องนี้จะจบไปที่ตรงไหน คุณพิธาต้องหลบหลีกหรืออย่างไร อาจารย์มงคลเผยว่าต้องบอกว่าคุณพิธามาด้วยคะแนนเสียงของคนทั้งประเทศ แต่ทำไมมีชะตาอย่างนี้ ชะตาคนเรานี่แหละมักจะเล่นตลกเส้นลายมือเข้ม บ่งบอกทำอะไรมักไม่หยุด และไม่เปลี่ยนความคิดง่าย ดูจากเส้นลายมือของคุณพิธา เป็นเส้นเข้มทุกๆเส้น เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจ ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา เรียกว่าเป็นคนหนักแน่น มีความอุตสาหะ เพียรพยายามตั้งใจจริง เส้นที่เข้มก็คือความแกร่งทั้งชีวิต ทั้งความตั้งใจ เส้นหัวใจในมือข้างขวา ยาวตั้งแต่จุดกำเนิด ลากยาวถึงจุดนิ้วชี้เลย เรียกว่าถ้าจะทำอะไรก็จะไม่หยุด ไม่เปลี่ยนความคิด เส้นสมองเข้มหนักแน่น ยาวมาสู่เนินจันทร์ เนินแห่งจินตนาการ ยิ่งทำให้เป็นคนช่างคิด และเส้นสมองยาวสวยได้รูป ไม่สั้นเกินไป ไม่ยาวเกินไป จะดีมาก ทางด้านอัธยาศัย คำพูดคำเจรจา เรียกว่ามีทรัพย์เป็นคำพูด มีความสุภาพเรียบร้อย และมักจะไม่ดูถูกคนแต่เส้นชีวิตแยกยาวออกมาทางเนินจันทร์ ส่วนใหญ่คนที่มีเส้นแบบนี้มักจะต้องไกลจากที่อยู่ แต่ก็ยังมีเส้นชีวิตที่โค้งเข้าหาข้อมือด้วย เรียกว่าเส้นไปไหนก็จะกลับบ้านอยู่เสมอ อุปสรรคที่พิธาจะได้เจอ และอะไรที่ทำให้คุณพิธาถึงได้มีอุปสรรคในการเป็นนายกของประเทศไทย หรือยังไม่ถึงเวลา หรือยังจะมีเหตุให้ต้องไปอยู่ต่างประเทศ หรือไปแดนไกล เพราะเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ และเส้นชีวิตที่ยาวออกในมือข้างขวา ยังแปลว่าสิทธิ์ที่จะต้องเดินทางหรือไปอยู่แดนไกลได้อีกนี่คือชะตาชีวิตหรือสิ่งที่กำหนดมาให้ต้องไปได้ดีในต่างประเทศ ก็สุดที่จะอ่าน ก็ต้องเรียกว่าเดาหรือวิเคราะห์กันไปตามศาสตร์ที่มีมานั่นเอง อย่างไรก็ตาม อาจารย์มงคลกล่าวตบท้าย กราบขอโทษคุณพิธาและแฟนคลับของคุณพิธาไว้ตรงนี้ ด้วยความรักและความเป็นห่วง ยังไงท่านก็เป็นบุคคลที่ใครๆก็รัก และอยากจะรู้ดวงชะตาของท่านนั่นเอง